ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับ ผมสำหรับคืนนี้ก็ไปอยู่ในเกม Phasmophobia เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาเล่นเกม Phasmo ทุกคนได้ดูนะครับบอกเลยว่าผมได้เข้าห้องไปเล่นแล้วคือผมได้เล่นของเวลสูงสูง กูจะได้แตะมันสักทีเพราะว่าผมอยู่กับเวลอ่าเวลสูงอ่ะเอ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอในเกม Phasmo ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับพูดคำจาอะไรไม่สุภาพนะครับขอโทษคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะจ๊ะวันนี้ตีแม่งน่าจะตีสุภาพแล้วกันเนาะวันเนี้ยไอ้เหี้ยดูเหมือนไม่ค่อยจะกวนส้นตีนกันเท่าไหร่เลยผมก็จะเล่นดีๆนะครับคุณผู้ชมตามสภาพโหทุกคนดูดิ โหดูกล้องเย็ดอี ดูของดิ กูได้จับแล้วอุ้ย เฮ้ยเก็บไว้ก่อน อุ้ยจะดูดูดู spirit box ดิเหี้ย ไอ้ดูไฟฉายเฮ้ยนี่ไฟม่วงไอ้เหี้ย เออนี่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  อี ไฟฉายทุกคนในที่สุดผมก็ได้จับแบบของดีๆแล้วนะครับทุกคนดูโอ้ย โหลครับอ่ามีอีวีเดนอะไรบ้างครับ เสียงเหี้ยอะไรวะ อุ้ยอุ้ย อยู่ห้องไหนอ่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่
โอ้ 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 ฮัลโหล Ghost where are you มันเขียนมันเขียนสมุดเหรอเอาเฮียไปไหนกันหมดวะ มีอ่า ghost writing แล้วก็อะไรนะมันเขียนสมุดแล้วก็อะไรนะครับ คุยกับกูหน่อยเฮียเอ้ยแม่งเงียบกันจังวะ โหลเพื่อนมันเขียนสมุดแล้วก็อะไรนะ มึงเป็นใบ้กันเหรอวะ ไอ้เฮียตีใบ้ปะเนี่ยเวน
มีสมุดแล้วก็มีรอยระเบิด
อ๋อรอยนิ้วมือโอเคอัลต้าไวเลต นี่คืออะไรวะเนี่ยเล่นแม่งให้หมดเลย อี เอ็ม เอฟ โอ้โห ไอ้เหี้ย อี เอ็ม เอฟ God where are you Are you here อุ้ยตรงนี้สองนี้สอง อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ย อุ้ยดูไม้เขียน เหี้ยโคตรเท่กูบอกเลย ดูตะเกียงดิ โอ้ดูดิ คุณผู้ชมวางเขาดีไอ้เหี้ย โอ้แล้วดูดอท ไอ้เหี้ยดอทแม่งอย่างเท่อะมันวางกำแพงได้ด้วย กูก็ว่าแล้วเสียงเหี้ยอะไรเสียงดอทไอเวน แม่งเอาเรื่องว่ะ อันนี้เล่นอันนี้เพื่อนเล่นโหมดอะไรอะในแม่ปะคุยกับกูหน่อยไอเวน เหมือนกูเล่นคนเดียวเลยชิบหาย ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็พากูมาแตะแบบของดีๆทั้งนั้นเลยว่ะ อันนี้ดูเหมือนว่ามันจะจับคลื่นเพื่อนแล้วก็คลื่นอะไรบางอย่างนะเพื่อนๆนี้ผมก็ยังใช้ไม่เป็นอ่ะ โอ้มันไม่นี่เลยอ่ะสวยมันกลัวเราเปล่าวะ เฮ้ยเฮียตกใจหมดอุ้ย อุ้ยเฮ้ยไม้เก่งอันนึง ดีนะมันไม่ปรับใหม่เฮ้ยอะไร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  ปิด เอาอีก เฮ้ยเฮียหันงี้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูมองไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยกูไม่ได้ไปฉายมา ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นอะไร ไอ้เหี้ยมันหันเฮ้ยมันหันอย่างนี้เลยเหรอ ตกใจเหี้ยกูตกใจตัวเองเนี่ย ไอ้สัตว์เฮ้ยมันหันเหี้ยอะไรวะอุ้ยเชี่ยแม่งหันโคตรโหดเลยเพื่อนๆ โอ้ยไฟฉายก็ลืมหยิบมา เวน เหี้ยเอ้ย โอ้มันหันไม่บอกกล่าวเลยเหรอวะ เฮ้ยกำลังชิลกับบรรยากาศของใหม่ๆอยู่เลย แม่งหันตกใจแล้วไม่บอกเลยนะ เล่นการ์ดหน่อยปะ
ได้ครับ เอาเลยครับ ผมอยากได้ Hangman มากเลย
โอ้โห สองอุ้ย อีกรอบหนึ่งนะหนึ่งสอง เฮ้ยยัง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 การ์ดเนี้ยน่าใช่เลย อืม เฮ้ย ถ่ายแม่งเลยถ่ายหลายรอบเลย <laughs> เราไปฉาย โหแล้วถือติดตัวไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ยเดทกูตายไปเนี่ย กูมองไม่เห็น ฮะฮะ ตายแล้วเหรอเฮ้ยอะไรวะ เอ้า โอ้ยเพื่อนตายได้ไงวะน่ะ ไอ้เหี้ย ไพ่ผมยังเปิดไม่หมดเลยอยู่ไหนอะอุ้ยอยู่นี่เหรอ เฮ้ยอะไร ปืนไหม ปืน โอ้ ผีเป็นอะไรได้ครับทุกคน แมลิ่งเหรอไอ้เหี้ยคันแขน แมลิ่งเหรอแมลิ่งก็กลับบ้านเลยก็ได้นะครับทุกคนแมลิ่ง โอ้ยเสียงสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหันอุ้ย เย็ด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 เพื่อนกูหอนอย่างวะเฮ้ยผมยังไม่ได้ลองจับไฟแช็กดูเลยทุกคน เฮ้ยเฮียมาแล้วกูไปก่อนแล้วมึง โอ้ยโอ้ย เฮ้ยพาตีนมาให้กูไปเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่ากลัวโอ้ยเฮีย ไปยังวะ ไปแล้ว อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นที่จุดธูปอะ เหรอเหมือนเป็นตะเกียงไล่ผีป่ะวะ นี้ใช้งานไปแล้วผีก็แค่ปากทางว่ะ เอ้ยทำอะไรเราได้วะ ฮะ เฮ้ยอันนี้โอ้โหแท่งยากูรู้ว่าประหลอด ไฟแช็กโอ้ยโคตรดีเฮ้ยตอบอะไรว่าแมริ่งเหรอโอเคโอเคแมริ่งแมริ่ง เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยวิ เฮ้ยมันจุดได้เลยปะวะ มันน่าจุดได้เลยนะเมื่อกี้ผมทิ้งไฟแช็กแล้วนะหรือว่าทิ้งไฟฉายเอ้ยกูทิ้งไฟฉายนี่หว่าเฮีย
หายตัว
อุ้ยแมริ่งโอ้โหเงินได้เป็นพันเลยเพื่อนซื้อได้ไม่จำกัด
ผมได้พันสามเลยอะ
<laughs> เออไอ้เฮียนี่หมด professional อ่ะเนี่ยไอสัตว์ คันหัวเลยเฮีย หวัดดีน้องผีสดใส วันนี้ถือกล้องแล้วไฟฉายเอาอะไรไปดีวู้สมุดเอาสมุดไปดีกว่า โอ้ อ๋อมันมี night vision แล้วเดี๋ยวนี้โอ้โหหมวกจ้าหมวกจ้าโอเคเปิดไฟแล้วทุกคน จะได้ครับ อ๋อกระดานอยู่ห้องนั้นเหรอ ถ่ายรูปยัง
นี่ครับ
โอเค ถ่ายยังวะไอ้เหี้ยเอ้ยยังไม่ได้ถ่าย เล่นเลยก็ได้นะ Hello where are you where are you
Where are you?
Where are you
Where are you?
มันไม่อยู่ไงวะเนี่ยไอ้โกด
เลือกคน
Where are you?
เอ้ย เฮ้ยโหบังมองไม่เห็นเลย อยู่ไหนแล้วมั้งวะเนี่ยอะไรอ่ะเออเออ
สโตข้างล่าง
ลุยเลยลุยเลยครับ เฮ้ยเอ้ยบังมองไม่เห็นถึงเห็นกูก็อ่านไม่ออก ฮะโอเคครับโอเคโอเค Hello where are you ghost Are you here Are you close ไอ้เพื่อนเอา อี เอ็ม เอฟ มาหน่อยได้ไหมเพื่อน อุ้ยไอ้ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะเอ้าอุ้ย
อะไร
อะไร
ฮันเหรอ
ไม่รู้อ่ะเพื่อนกรี๊ดอะไรข้างบนอ่ะ เหมือนมันฮันเลย มันอีเวนต์เฉยๆเปล่าฮัลโหลเพื่อนมันอีเวนต์เหรอ อุ้ยประตูปิดว่ะ เฮ้ยเฮียตกใจหมดโอ
มันโผล่หน้าผมเลยอะมันโผล่ตรงเนี้ยมันโผล่ตรงเนี้ย
โอ้ เออ อุ้ยเฮีย
เพื่อนทำเสียงเพื่อนทำเสียง
โอ้ยทำเสมือนเลยแม่ง โอเคโอเควางเลย ดอทแม่งโคตรเท่เลยบอกเลย <laughs> เอาจุดไหนดีโอเคจุดนี้ มันส่องทั่วดีนะ
เออเจอกระดูกแล้ว
ฮะกระดูกห้องไหนอะถ่ายรูปแล้วใช่ป่ะโอเค
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคครับ แต่ต้องลอง อุ้ยตุ๊กตา อุ้ย โอ้ย อี เอ็ม เอฟ หูย ขึ้นแค่นิดเดียวเอง เหี้ยตัวอะไรได้วะเหลืออะไรนะเรา
หมดเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปที่รถก่อน เออเพื่อนถ้าเรามีเรามีไอ้นี่แล้วอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะบนหัวใน mission บ้านเราดูไงอ่ะ
กดกดตัวทีค้างไว้ครับปิดเปิด
โอ้ย เจ๋วเลยโอเค อันนี้เอาอะไรไปดีวะทุกคน เหลือรอยเท้าแล้วยังไงดีกินยาหน่อยแล้วกัน หัวใจเต้นตุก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 ไอ้เหี้ยพร้อมเพศสัมพันธ์เลยกู โอ้โหดูดิดูดิโอ้มันวิ่งเร็วขึ้นด้วยเนี่ยใช่ป่ะผมรู้สึกว่ามันจะวิ่งเร็วขึ้นนะ เวลากิน เฮ้ยเพื่อนกระดานแตกแล้วเหรอ
มีมี fingerprint ค่ะ
โอเคโอเค
มันมันเหยียบไหมอะเหรอเสียงติด
fingerprint อยู่
แต่มันไม่เกลือไม่เป็นไรอ๋อนั่นไงเกลือข้างใน
ไหนเหยียบปะ
นี่นี่ fingerprint
โอเคโอเคโอเค ถ่ายหน่อยผมไม่ได้เอากล้องมาเดี๋ยวใครมีกล้องถ่ายหน่อยครับ fingerprint fingerprint
ไม่มีกล้อง
เนี่ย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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ โอเคมีอัลตราไวเลสแล้วก็อะไรนะมีแค่นี้ใช่ป่ะที่เหลือก็รอยเท้าหมดเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วมีนี่บ้างป่ะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะอุณหภูมิอ่ะติดลบป่ะ อุ้ยอุ้ย อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่
สองสอง
อ๋อสองไม่ติดลบโอเค โอ้เวลามัน
ตอนแรกมันโชว์ห้าไปแล้วนะครับตอนเล่นกระดาน
เหรอ
ห้า
กระดานมันแตกหรือเปล่า
ไม่ไม่มันห้ามันห้า
ห้าใช่ไหมโอเค เอ่อ เมื่อกี้มีกี่นิ้วนะโอบาเกะปะหกนิ้วปะเกี่ยวปะวะ
เมื่อกี้มีห้านิ้ว
ห้านิ้วอ่ะโอเคตัดโอบาเกะออกไป น่าจะเป็นออนโยป่ะวะ เล่นอย่างนี้ออนโยแน่เลย
เอาพี่ต้อง ต้องรอมาเปลี่ยนร่างนะ
โอเคโอเคเฮียหลอกกันเองแล้วเจอกูหลอก กูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อู้เดินเดินไอเวน
โอ้เหยียบอีกแล้วเหยียบอีก
เหยียบเกลือซะมองไม่เห็นภาพเลยแต่ night vision มันก็ดีเหมือนกันเนี่ยแต่ภาพเบลอไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ อยู่โกรธ มันพูดว่าวันอย่างเงี้ย อ๋อไอห่าแม่งวิทยุไอเวน เสียง <laughs> แม่งดังตรงจังหวะเป๊ะเลยเหี้ยหรือว่าเสียงนี้ Are you close Are you close ตัวอะไรเอ่ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่ Spirit Box เหรอใช่ป่าวะหรือว่าอ๋อนี่อุณหภูมินี่หว่าที่ดูอุณหภูมิโอเค
กดค้างกดค้าง
โคตรเท่ มันวัดอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยอะไรวะ เสียงโคตรดังเลยต้องลดเสียงหูฟังหน่อยแล้วเฮียตกใจหมดเลย เออถ่ายรูปหน่อยครับมีกล้องไหมถ่ายรูปหน่อยเฮีย
ได้หยิบ มีมีเพื่อนหยิบมาแล้วนี่
เอา
ไปโยนไว้ไหน
เหรอเอ้า
กล้องพี่อยู่ตรงนั้น
กล้องเหรอโอเคโอเคโอเค
ใช่ จริงกล้องต้องโยนโยนโยนไว้ที่สืบสวนนะ
เอา ไม่มีอ่ะ
หายแล้วหายแล้ว เฮ้ย ใช่ป่าวะผมโยนไว้หน้าประตูนะไม้ไหม้แล้วหนึ่งเอาไงดีวะผี
กอโยหรือเปล่าเราออกมาจากห้อง
เออ คิดว่าใช่ปะมันทำหน้าต่างกันน่ะน่าจะออนโยแน่เลย อุ้ย เหี้ยประตูปิดเอง
ลองไปดูโค้ดออฟก็ได้
โอเคโอเค
มีโค้ดออฟไหมครับ
เพื่อนมี ghost orb ป่ะโอ้ยจ้าเฮียมองไม่เห็นจ้าจ้า เฮียออกมาข้างนอกแล้วแม่งจ้าเลย ตืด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  นี้ทำอะไรอะเอ้า อ๋อแม่งวางกับพื้นนี่หว่าวางกับกำแพงอะไรไม่ได้เลย
Because I friendly
โอเคโอเคไอ้เหี้ยแม่งวางไอ้นี่ไม่ได้เลยไอ้สัตว์
I
<laughs> ขวย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เสียงแม่งแปลกๆกันหมดเลยวะ สามจุดสี่ไม่ติดลบ โอ้ อี เอ็ม เอฟ ขึ้นไม่หยุดแล้ว ห้าอย่างเดียวเลยอะ ของมันกระจายของวงแตกยังอะ
พร้อมแล้วจะเอาแล้วจะเอาแล้ว
ของวงแตกยังเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไปแล้วกู night vision ทำงานเอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยเติร์ดเติร์ดกันหมดแล้วทุกคนเดินแล้วเรียบร้อย
โกโกเรียวกับโปรตุเกส
โอ้
เออมันชื่อมันชื่ออะไรนะโกเลียวนี่ป่ะเฮียกูไปออนโยอะไรของกูนะหลอนไอ้สัตว์ เฮียแสบตามันไม่เล่นอะไรเลยวะ เราถึงต้องหาของเล่นให้มันหน่อยแล้วกันโยนอะไรโยนได้หมดอะมงมงมีดมีดหยิบได้ป่าวะเนี่ย ให้มันเล่นหน่อยดิ
ตอนผมโดนแน่ผมโดนในโรงรถด้วยนะ
เฮ้ยมันเป่าเทียนเหรอ มึงยาวไงกูโกดไอ้เหี้ยหันดิ กูอยากให้มึงหันว่ะแม่งไม่หันหรือว่ารอบนี้มันหันยากจังวะเออเอาออกเลยก็ได้โอ้อา จุดเลยจุดเลยเพื่อน เพื่อนถืออยู่ใช่ไหม มันมาแล้ว เพื่อนไปแอบไหนลงรถอะ อ๋อเล่นกับมันก่อนเหรอ เพื่อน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 รักษาชีวิตเราด้วยนะ เพื่อนเร็วแล้วเพื่อนเร็วแล้ว
ไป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 
ไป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 กูวิ่งมาเลย ไอ้เหี้ยเกือบตาย ไอ้สัตว์เหี้ยวิ่งเร็วเกือบตายมันก็เปิดเล่นอยู่นั่นแหละไอ้เวน เหี้ยดูแม่งวิ่งดิทุกคนผีมันก็ทำอะไรเราไม่ค่อยได้หรอก กลับแล้วเดาเดาเลยไหมเดาเลยไหม
โกเรียว
เออถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ ระดับนี้นะ ยังไงก็ถูกไอ้เหี้ย ถูกแดก ถูกเชื่อดิดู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 ด้วยหนึ่งสองสาม อืมเป็นไงล่ะ โกหกซะที่ไหนละเพื่อน เนี่ยก็เดาถูกอะครับเฮ้ยผมได้แตะของระดับบนๆแล้วนะครับถือว่าผมก็พอใจแล้วแหละอืม เรื่องทูบอะไรเนี่ยเออแต่ทูบมัดนี่ยังไม่ได้เคยแตะเลยนะเอาจริงเหี้ยเดี๋ยวจะอยากแตะอยู่ไอ้กล้องนี้แตะแล้วไอ้ดอทนี้แตะแล้วกล้องนี้ก็แตะเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวจ้าเพื่อนๆโอเคคุณผู้ชมก็เป็นเองกันบ้างครับเพื่อนๆสนุกไม่สนุกไงขอโทษคุณผู้ชมสำหรับคำพูดคำจาและไม่สุภาพด้วยนะครับทุกคนอันนี้ก็มาอยู่กับตี้อ่าเรียกตี้อะไรดีนะตีใบแล้วกันนะอืมไม่ค่อยจะพูดกันเท่าไหร่เลยเฮีย กูก็ไม่กล้ากวนตีนเยอะไอ้เฮียเดี๋ยวโดนเตะจากห้องไอ้สัส ไปเจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจะเป็นเกมไรฝากตามไปด้วย